กว่าจะเป็นบริษัท เค เอ็ม ซี Fertilizer จำกัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปีของจุดเริ่มต้น ดำเนินธุรกิจขายวัสดุก่อสร้างจำพวกหินเกล็ด หินขัดพื้น และผลิตโดโลไมต์เพื่อส่งโรงงานอุตสาหกรรมขวด แก้ว และโรงงานปุ๋ย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีแห่งการพัฒนา เริ่มเข้าสู่วงการปุ๋ยอย่างเต็มตัว โดยใช้ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดกาญจนบุรีอมรชัย มีการสร้างโรงงานผลิตปุ๋ยเคมีที่ได้มาตรฐานอย่างเป็นรูปแบบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีแห่งการสร้างมาตรฐานคุณภาพ โรงงานพัฒนาและผลิตกระสอบบรรจุเพื่อให้ได้รูปแบบกระสอบที่มีมาตรฐาน ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการ และได้คุณภาพตรงตามความต้องการของลูกค้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ขยายกิจการจัดตั้งบริษัท เค เอ็ม ซี Fertilizer จำกัด เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยผสมแบบคลุกเคล้า หรือ Bulk Blending บนพื้นที่กว่า หกสิบ ไร่ มีโกดังเก็บวัตถุดิบหลักและคัดเกรดแม่ปุ๋ยนำเข้าเกรดคุณภาพจากต่างประเทศ มีการลงทุนเครื่องจักรรุ่นใหม่ที่ทันสมัย มีกำลังผลิตเพิ่มขึ้นทันความต้องการของลูกค้า โดยใช้ระบบ One Bag Standard คือการผสมปุ๋ยทีละ ห้าสิบ กิโลกรัม หรือทีละหนึ่งลูก เพื่อให้ได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพตรงตามมาตรฐาน ส่งถึงร้านค้าและผู้ใช้ทุกท่าน ปุ๋ยคุณภาพดีไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง ปุ๋ยจาก เค เอ็ม ซี ร้านค้าต้องมีกำไร คนใช้ต้องมีเงินเหลือ เพราะการสร้างรอยยิ้มของเกษตรกรไทย คือความตั้งใจของเรา ปุ๋ย เค เอ็ม ซี ปุ๋ยดีของคนไทย